สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP คลิปนี้จะเป็นข่าวไหนไปไม่ได้นอกจาก Boss LISA collab กับ RCA Records ค่ะทุกคน และก็เช่นกันจะใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดฟิลเพื่อไม่เลื่อนผ่านแล้วยังไม่ได้กดติดตามแอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเจ้าของพวกเราไว้ด้วย และถ้าชอบคลิปนี้ท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เมื่อคืนนี้บอสลิซ่าทำเอาไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อบอสมาแบบไม่บอกไม่กล่าวไม่ให้ซุ้มให้เสียง มาประกาศร่วมงานกับ RCA Records ค่ายเพลงซึ่งอยู่ในเครือของ Sony Music ซึ่ง RCA Records เป็นหนึ่งในค่ายเพลงสำคัญของ Sony Music Entertainment ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1901 จนถึงปัจจุบันก็ 123 ปีแล้วนะคะ ศิลปินสังกัดมีศิลปินระดับโลกมากมายอาทิเช่น Taylor Swift, Doja Cat, Usher, Britney Spears, Shakira, Miley Cyrus, Alicia Keys รวมถึงศิลปินระดับตำนานอย่าง Elvis Presley ด้วยอะทุกคน อ่ะ งั้นพวกเรามาส่องลุคประกาศข่าวใหญ่นี้ของบอสกันสักก่อน แซบลืมแบบจอสระเอิงจึงมากแม่ บอสลิซ่ามากับผมหน้าม้า แต่งตาฉ่ำ โพสท่าเอียงตัวนิดบิดเอวสับ เห็นแล้วปัสสาวะเล็ดสุดๆ ชุดเอ่ยถุงน่องเอ่ยรองเท้าส้นเข็มนั้นด้วย เห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่าบอสเขาเดินเกมแล้วค่ะ ปล่อยงานแบบตัวมัมทำถึงเกินตุ้มเดียว แล้วก็กลายเป็น Talk of the World เพียงชั่วข้ามคืน ซึ่งทั้งชุดและรองเท้ามาจาก Mugler Collection Spring Summer 2024 แบรนด์ปลื้มใหญ่ ลง IG แบรนด์และลง IG Creative Director รัวๆ โดยการร่วมมือของ LLOUD และ RCA นี้เป็นการร่วมมือภายใต้ข้อตกลงที่เป็นไปในรูปแบบของ Partnership โดยน้องจะทำเพลงกับทาง RCA แต่จะเป็นเจ้าของผลงานที่บันทึกเสียงทั้งหมดโดยสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าลิซ่าจะได้ลิขสิทธิ์เพลงแต่เพียงผู้เดียวแบบสมบูรณ์เลยค่ะ ซึ่งไปตรงกับข่าวลือที่ลือออกมาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเลยนะคะ ตามข่าวลือนั้นน้องลิซ่าได้รับข้อเสนอถึง 60 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 ล้านบาทเลย แถมข่าวลือนั้นบอกว่าน้องจะครองอุตสาหกรรมเพลง แฟชั่น บันเทิง เป็นเจ้าแม่มัลติมีเดียโลกด้วย ซึ่งสัญญานี้เทียบเท่ากับบียองเซ่เลยนะคะ ทางสื่อดนตรีอย่าง Variety เป็นสื่อแรกที่ได้เผยถึงบทสัมภาษณ์ของลิซ่าก่อนใคร โดยน้องลิซ่ากล่าวว่า ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมเป็นครอบครัว RCA ฉันมั่นใจว่าพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในการสร้างความเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ในงานเดี่ยวของฉัน ฉันรอคอยที่จะแสดงให้โลกเห็นทุกสิ่งที่พวกเขาเตรียมไว้ไม่ไหวแล้วค่ะ นอกจากนี้คุณ Peter H ประธานและ CEO ของ RCA และจอห์น เฟลคเคนสเตนประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ RCA ก็แถลงร่วมกันว่า พวกเรารู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับลิซ่าและลาว ลิซ่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์หลากหลายมิติ และเป็นพลังขับเคลื่อนระดับโลกแบบที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ต้อนรับเธอและทีมงานของเธอสู่ครอบครัว RCA Records และแน่นอนทางครอบครัว RCA Records ก็ต้อนรับลิซ่าแบบฉ่ำเริ่มจาก IG ของ RCA Records คุณจอห์น เฟลคเคนสไตน์เริ่มติดตาม IG ของลิซ่าและ We Are Loud Sony Music และ RCA Records Staff ก็โพสต์ต้อนรับลิซ่าแบบจุกๆรัวๆ และชื่อลิซ่าก็ถูกเพิ่มในเว็บไซต์ศิลปินในสังกัด RCA เรียบร้อยค่ะ ทุกคนตื่นเต้นดีใจกับการร่วมงานครั้งนี้สุดๆ ยินดีด้วยนะคะน้องลิซ่า ค่ายนี้ไม่มีปัญหาลิขสิทธิ์กับ TikTok เหมือน UMG ด้วยนะคะ ถ้าน้องปล่อยเพลงออกมาก็สามารถใช้เพลงน้องได้ใน TikTok ฉ่ำๆเลยนะทุกคน ฟินเลย และแน่นอนบอสได้เตรียมการและวางแผนไว้หมดแล้ว โดยทีมลิซ่าที่เพิ่มเติมมาก็มีทั้งคุณจูจองหรือ JJ อดีต Head of YG North America จะเข้าร่วมทีมกับลิซ่า และคุณโจชัวบิน ทนายความตัวท็อปที่ถูกการันตีโดย Billboard ว่าเขานี่แหละคือหนึ่งใน Top Music Lawyers of 2024 ทนายความที่เก่งกาจในอุตสาหกรรมดนตรีสำหรับปีนี้เลยทีเดียว แบบนี้สบายใจได้เลย น้องมีทีมทนายที่เป็นระดับท็อปพร้อมใส่เต็มเพื่อรักษาผลประโยชน์ของน้องแบบสุดๆเลยย่าและนอกจากนี้ทาง RCA Records ยัง refer ถึง The Lead Company ว่าได้เข้ามาเป็นทีม support น้องอีกด้วย ซึ่ง Lead เป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์การสื่อสารและผลกระทบทางสังคมที่เข้ามาช่วยเพื่อพัฒนาผลลัพธ์ทางธุรกิจและสังคมผ่านการเล่าเรื่อง สื่อแคมเปญและความร่วมมือนวัตกรรมใหม่อีกด้วย และทาง The Lead เขาก็ได้มาโปรโมทน้องลิสผ่าน IG Story และกดติดตามน้องลิซ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ทีมลิซ่า so strong มากเลยอะทุกคนนะจุดจุดนี้ปลื้มมากจุกมากได้ใจฉันมากเลย น้องลิซ่าวางแผนมาดีจริง ๆ เลยค่ะ พูดแล้วก็สุดแสนจะภูมิใจกับน้องไม่หาย ลิซ่าเป็นคนที่ไม่พูดเยอะ แต่เน้นการกระทำทุกครั้งที่หายเงียบไปก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้เสมอ แต่ละบทบาทที่เซอร์ไพรส์ก็เป็นการเดินทางใหม่ๆ แต่ชีน้องของพวกเราก็ไม่เคยลังเลที่จะก้าวเดินเลย และผลตอบรับที่ออกมาก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยของเขามาก เก่งที่สุดในโลกจริงๆ หนูเป็นคนที่น่านับถือจริง ๆ เลย ขอนับถือหนูจากใจเลยลิซ่ายา และนี่ก็เป็นข่าวคราวในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากนะคะเพื่อนๆ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับ step ที่สำคัญยิ่งใหญ่นี้ของน้องลิซ่าก็เมนต์กันมารัวๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ และยิ้มเยอะๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักๆๆไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.